ครับขอไปข้ออื่นกันแล้วกันนะครับผมใช้อำนาจของพิธีกรนะครับ <laughs> อยากจะมีอำนาจบ้างครับ ขอข้อวินิจฉัยเรื่องโลกวัชชะด้วยครับว่ามีขอบเขตยังไงเพราะอย่างเช่นภิกษุ ฉันสุราแม้ฉันสุราเลยนะ ก็โดนจับสึกเพราะว่าเป็นโลกวัชชะ ครับ
หาเรื่องไอ้ สุราอีกทีนึงกัน
โลกวัชชะครับ
อะไรก็ได้ครับอาจารย์แป๊บนึงผมพูดอะไรก็ได้ คือเรื่องโลกวัชชะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องพูดให้ฟังเรื่องปณติวัชชะด้วย ในเรื่องมาติกานะครับการจำแนกอาบัติการจะไม่ได้ใช้อาบัติเนี่ยเราควรต้องจำมาติกา17อย่างให้ได้นะครับแล้วก็ต้องแม่นยำด้วย คราวนี้ในมาติกา17อย่างจะมีหมวดหนึ่งเรียกว่าวัชชะประเภท จำแนกโดยโทษนะครับ จะมีอยู่2อย่าง โลกวัชชะแล้วก็ปณติวัชชะ แต่ปัญหาคือทุกวันนี้เนี่ยมักจะใช้คำว่าโลกวัชชะพลาดไปผิดเพี้ยนไปกลายเป็นว่าโลกติเตียน อะไรก็ตามโลกติเตียนแต่เป็นโลกวัชชะไปหมดอะ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับในคัมภีร์ท่านอธิบายแบบนี้นะถ้าเป็นโลกวัชชะดูอย่างนี้ครับถ้ารู้วัตถุ วัตถุเนี่ยหมายถึงสิ่งที่กำลังทำเนี่ยรู้อาการที่กำลังทำอยู่ นะครับเรียกว่าวัตถุเช่นเสพเมถุนก็คือรู้ว่ากำลังเสพเมถุนอยู่ นะครับเรียกว่ารู้วัตถุนะครับ โลกวัชชะคือถ้ารู้วัตถุจิตจะเป็นอกุศลอย่างเดียวแน่นอนเลย เนี่ยเรียกว่าโลกวัชชะ เช่นเมถุนธรรมสิกขาบท รู้ว่ากำลังเสพเมถุนจิตเป็นอกุศลอย่างเดียวนะครับ อธินาทานสิกขาบทนะครับเป็นโลกวัชชะหรือโลกวัชชะเหมือนกันนะครับเลยไปเลยเพราะยังไม่อธิบายปัณติวัชชะ ก็เนี่ยครับรู้ว่ากำลังขโมยของอยู่เนี่ยจิตเป็นกุศลไม่ได้นะครับเป็นกุศลได้อย่างเดียว ส่วนปัณติวัชชะก็คือถึงจะรู้วัตถุรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่เลยนะครับจิตก็เป็นกุศลหรืออกุศลก็ได้ เช่นวิกาลโภชนะสิกขาบท เอาเป็นยังไงครับ วิกาลโภชนะสิกขาบทกำลังฉันอาหารอยู่เนี่ยบางฉันไปก็พิจารณา เรื่องปัจจมฐานเป็นต้นใช่ไหมครับเรื่องความเป็นธาตุบ้างอะไรบ้างหรือว่า มีสติอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นกุศลใช่ไหมครับแต่ว่าอ้าวมันเลยไปแล้วอะ เลยเวลาไปแล้วก็รู้ตัวอยู่ว่ากำลังฉันอาหารอยู่นี่แหละแต่มันเลยเวลาไปแล้ว นี่ก็ถึงจะรู้วัตถุอยู่จิตก็เป็นกุศลหรืออกุศลก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ย ไอโลกวัชชะแปลว่าอะไรนะครับโลกวัชชะถ้าแปลตามศัพท์เนี่ยแปลว่าอาบัติที่มีโทษที่ปรากฏในโลกนะครับ ก็ถ้าจะอธิบายง่ายๆคือเกี่ยวกับเรื่องอกุศลที่ว่าเนี่ยแหละครับมันเกี่ยวกับอกุศล เป็นอกุศลจิตนะครับ ครับมันไม่ได้เกี่ยวว่าชาวบ้านต้องติเตียนนะครับเพราะว่าจริงๆพูดได้ฟังเลยก็คือว่าถ้าชาวบ้านเนี่ยถ้าไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจนะครับบางทีแม้เรื่องที่ไม่ควรติเตียนก็ไปติเตียน แต่เรื่องที่ควรติเตียนกลับสรรเสริญนะครับในปัจจุบันนี้
ใช่ครับ
ได้เจอเยอะซะด้วยนะเรื่องแบบนี้นะครับ
ครับ
คราวนี้ส่วนปณติวัชชะเนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้นอย่างที่ว่ายกตัวอย่างไปคือถึงจะรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่จิตก็เป็นกุศลหรืออกุศลก็ได้นะครับ ในกรณีที่ไม่รู้ ก็เหมือนกัน นะไม่รู้ก็เช่นเดียวกันนะครับจิตเป็นกุศลหรืออกุศลก็ได้อีกเหมือนกัน เช่นกฐินสิกขาบทอย่างเงี้ยลกตัวอย่างอีกกฐินสิกขาบทเนี่ย ถึงจะรู้ว่าถูกก็ไม่มีการเจาะจงว่าจิตต้องเป็นอกุศลอย่างเดียว ต้องอธิบายซะหน่อยเนาะกฐินสิกขาบทเนี่ยคือเรื่องการที่เก็บจีวรไม่เกิน10 วัน เรื่องเก็บจีวรไม่เกิน10 วันเนี่ยถึงจะรู้นะว่าเก็บจีวรไม่เกิน10ว่าตอนนี้กำลังเก็บจีวรไว้เกิน10 วันมันก็ไม่แน่ว่าต้องเป็น อกุศลนะครับ มันมีอย่างนี้อีกนะครับกรณีอาจจะไม่รู้สิกขาบทก็ได้นะครับมันเป็นไม่ได้อีกเหมือนกัน
ภิกษุตัด ต้นไม้ถางหญ้า
ครับเพื่อจะบูชาเจดีย์อะไรแบบนี้นะครับตอนนั้นใส่ใจแบบนี้
ครับ
นะไม่ได้ใส่ใจถึงสิกขาบทในขณะนั้นนะครับ ก็เนี่ยมันก็ไม่แน่ไหมครับวันนี้ แต่คราวนี้เนี่ยคำถามมีพูดถึง เรื่อง
คือมันอย่างนี้ครับอาจารย์ ผมเข้าใจว่าผู้ที่ถามเนี่ย คำว่าโลกวัชชะก็หมายความโลกติดเตียนอย่างเช่น ดื่มเหล้าแล้วก็ โดนจับสึกอะไรต่อไม่อะไรนะครับมันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเรื่องคำว่าโลกวัชชะกับปณติวัชชะเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์ มหาภาคภูมิได้อธิบายไปแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะทำความเข้าใจตรงนี้นะครับว่าปัจจุบัน นะครับว่า เรื่องของวงการสงฆ์ของเราเนี่ย ในสายตาของ สังคมโลกซึ่งไม่ ห่างวัดห่างวาเนี่ยนะครับ เขามักจะ ตัดสินเราแล้วก็มักจะจัดแจง พระสงฆ์ของเรานะครับ จนแล้วก็มีกฎหมายมีอำนาจอะไรขึ้นมาเหนือธรรมวินัยของเรานะเขาไม่ให้เรา วินิจฉัยกันเองหรอกแม้แต่ตัวพวกเราก็เองก็ เหมือนถูกลอยแพนะครับทุกวันนี้พระเถระก็ไม่ได้เป็นที่พึ่งให้พวกเรานะครับ เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทำตามขั้นตอนพระธรรมวินัย นะครับ อาจารย์ก็เรียกแต่สักแต่ว่าอาจารย์เฉยๆฝ่ายปกครองก็ไม่ได้ปกครองเราหรอก นะครับ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับไม่ได้เหมือนในธรรมวินัย เพราะฉะนั้นแล้วมีเขาก็เลยมีกฎหมายขึ้นมา กฎหมายขึ้นมากฎหมายก็ทำอย่างไรครับ อันนี้ที่เท่าที่ผมทราบจากตำรวจนะครับว่าถ้าเห็นพระเนี่ยถ้ามีคนไปแจ้งเขาจับไปก่อน แล้วเขาจะ บังคับให้เราสึก แล้วเขาถึงจะดำเนินคดีเพราะฉะนั้นต้องตัวใครตัวมันนะครับตรงนี้นะ ใครจะไปฉันพญานาคอะไรก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ผมไม่ด้วยไม่รู้ด้วยนะผมไม่เอามาเป็นยานะฮะ
ขอโอกาส ผมยัง ติดใจเรื่องแรกสักนิดหนึ่งผม
โอ้เรื่อง
ที่ว่าที่เรื่องแรกเมื่อกี้นะเรื่องแรกของนะฮะ เดี๋ยวขอ
เอาแลกของนะ
ครับเดี๋ยวขอกันที่ว่า
ครับนิมนต์ถามเลยครับนี่
ท่านอาจารย์วิทยากรบอกว่า สมมติว่าฟืนกับแลกของนะที่ท่านยกตัวอย่างมาแต่ถ้าเราแบบว่า
ครับ
สมมติว่าไอ้ สิ่งที่เขาทำให้นั้น สมควรจะรับค่าจ้างอย่างเงี้ย สมมติ คือค่าแรงลักษณะอย่างนั้นผม แล้วมันจะเป็นแบบที่อาจารย์ว่าไหม
แล้วเราพูดแบบไหนครับตอนเราใช้คำพูด
หมายถึงว่าเราใช้เขาเนี่ยทุกเอาฟืนมาที่อย่างท่านอาจารย์ว่าเนี่ย แล้วท่านบอกอาจารย์บอกว่าเป็นนี่ถือว่าแลกกันแล้วอย่างเงี้ย
ไอ อ๋อครับผม
แต่ถ้าเรา แบบว่าเราเอาฟืนมาให้หน่อยแล้วเราให้สบู่ไปหรืออะไรเนี่ยแต่สิ่งที่เขาสมควรจะได้เป็นค่าจ้างนี่เราคิดอย่างนั้นได้ไหม
ถ้ามีการบอกว่าแลกกันครับ
เพราะว่ามันต้องใช้แรงงานนะ
ต้องมีการแลกครับท่านอาจารย์ ถ้าไม่มีการแลกอาจารย์ก็ให้เขาไป แล้วเขาก็ไปทำงานของเขาปกติมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับถ้าบอกว่าเอานี้ไปแล้วไปทำงานให้อาตมานะ มันต้องมีการพูดแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ครับถ้าไม่มีการพูดแลกเปลี่ยนกันเลยเอาอันนี้ไปกินไป นะ ถ้ากินแล้วแล้วก็จะช่วยเหลือวัดวาหน่อยนะ ก็มีงานอะไรก็ทำช่วยเหลือวัดวานะนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอะไรแล้วใช่ไหมครับอยู่ที่คำพูดของเรา การแลกเปลี่ยนนะครับ อาจารย์นี้อาจารย์พอฟังผมเข้าใจไหมครับครับประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีการแลกเปลี่ยนก็ไม่ชื่อว่าแลกเปลี่ยน
เข้าใจครับเข้าใจถ้า คือ
แม้แต่เขาจะได้ของสมที่สมควรจะได้ไปก็ตาม เราเห็นบุญเห็นคุณเขาว่าโอ้ยไอ้คนนี้ มันช่วยวัดวาดีเหลือเกิน มาอยู่วัดวาเป็นเดือน2 เดือนแล้วช่วยเหลือวัดวาดี สมควรที่จะได้ อะไรอ่ะ
เอาแอปเปิลไปกินหน่อยอย่างเงี้ยนะ
ครับอย่างนี้เป็นต้นนะอันนั้นก็ไม่เกี่ยวแล้วเพราะเราไม่ได้บอกให้มีการแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับ
ครับเขาเข้าใจไหมฮะอาจารย์ครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับที่เข้าใจ
เสริมหน่อยก็ดีนะ
ขอคำถามต่อไปนะครับ
จะพูด เสริมนิดนึงก็ดีนะครับ
เสริมใช่ไหมฮะ
ไอ้กรณีถ้าเกิดเราไม่มีเราต้องการเรามีของของเราอยู่อะแต่เราไม่ต้องการของเนี่ยเราต้องการของที่โยมเขามีอย่างเงี้ยนะที่จริงถามว่าแลกกันได้ไหมเนี่ย ก็คือถ้าจะแลกกับเขามันก็ต้องมีคำพูดที่สมควรนะครับก็คือบอกว่าอาตมามีสิ่งเนี้ย แต่อาตมาไม่ต้องการสิ่งนี้อาตมาต้องการ ไม่ต้องพูดกันแต่อาตมามีสิ่งนี้อยู่แต่อาตมาต้องการสิ่งนี้ไอ้สิ่งนี้ผมก็พูดไปว่าคืออะไรนะครับ เช่นอะไรดี อาตมามีปากกาเนี่ยแต่อาตมาต้องการเอานี่ก็ได้นะเอาแบบเดียวกันเลยอาตมามีไอ้ไฮไลท์สีเขียวเนี่ยแต่อาตมาต้องการไฮไลท์สีชมพู โยมมันก็มีสีชมพูอยู่พอดีอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องอาบัตินะ บอกแบบนี้ครับเพราะเป็นเขาเรียกกัปปิยะโวหาร
ไม่ใช้คำว่าแลก
ครับไม่ใช่คำว่าแรกบอกกันว่าเรามีสิ่งนี้แต่เราต้องการสิ่งนี้ ครับ
ให้โยมเขาฉลาดเอง
ครับ
เอาละครับคำถามต่อไปก็แล้วกันนะครับ